สีขยี้ข่าว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะงานแท้มาแล้วนะคะสามท่านนั้นเนี่ยก๊อปปี้เกรด A นะคะและนี่คือสีขยี้ข่าวค่ะกลับมาแล้วกลับมายืนที่เดิมที่ที่เคยคุ้นตานะคะกลับมาสะเทือนวงการข่าวฮาอีกเช่นเคยและเริ่มต้นข่าวแรกไม่ทำให้ผิดหวังค่ะสะเทือนวงการตลาดไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะเมื่อเขาไปเจอแม่ค้าส้มตำสุดแซ่บเปิดร้านส้มตำตะเล็ดเต็ดเออไปดูค่ะ และนี่คือ ร้านส้มตำแหมดิฉันก็กลัวจะออกเสียงผิดนะคะเขาตั้งชื่อว่าตำตะเล็ด เต็ดระเบิดเออนะคะอยู่ที่ศูนย์การค้าตำบลวังทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะแล้วนี่แต่ละคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยไม่ซื้อส้มตำหรอกนะมาดูแม่ค้านะคะ <laughs> ก็ดูสิแต่งตรงแต่งตัวแปลกตาดึงดูดสะดุดตาขนาดนี้นะคะนี่คือน้องนาวีดวงมณีหรือว่าน้องตันวัยสิบหกปีเท่านั้นค่ะนี่เป็นไงคะดอกมงดอกไม้ก็มาขนตาจัดเต็มชุดลายดอกพร้อมเลยค่ะลูกค้ามาซื้อส้มตำนี่อมยิ้มไปเลยนะคะส้มตำก็ไม่ค่อยอยากจะกินเท่าไหร่หรอกอยากมาดูน้องใกล้ๆมากกว่านะคะของแปลกแบบนี้นะนี่คุณผู้ชมจะสั่งเนี่ยรอนะรอคิวนานนับชั่วโมงแล้วนี่ค่ะลีลาโคของน้องเป็นไงคะสะเดาเด้งกันทั้งร่างแบบนี้เลยนะคะพูดถึงรสชาติ รสชาติเนี่ยเขาบอกไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ารสชาติเข้ม เค็มทุกครกอ้าวเดี๋ยวดูเขาสิบรรยายถึงสูตรเด็ดเขาหน่อย
อ่าสโลแกนของร้านเราคืออะไรนะ
รสชาติเข้มเค็มทุกครกค่ะคุณพี่ค่ะ รสชาติส้มตำของเรามีสามรสชาตินะคะ รสชาติที่หนึ่งก็คือเค็มค่ะ
รสชาติที่สอง
เค็มเค็มค่ะ
รสชาติที่สาม
เค็มค่ะคุณพี่ค่ะ
ไปได้สูตรเด็ดมาจากไหน
อ๋อ พอดีนอนฝันค่ะคุณพี่ค่ะ ฝันฝันเมื่อคืนแล้ววันนี้ก็มาขายเลยค่ะ ก็เลยเค็มอย่างในฝันเลยค่ะ
ฉันรักในการนำเสนอสูตรเอาซิคุณผู้ชมสูตรเป็นไงคะมีอยู่สามรสชาติด้วยกันเค็มเค็มเค็มและรสชาติที่สามเค็มเค็มพะโถถังกะละมังหม้อเป็นไงคะก็บอกว่ารสชาติไม่ต้องพูดถึงก็ไม่ต้องพูดถึงจริงๆอะนะคะให้มาดูลีลานี่โอ้โหดิฉันชอบมากเลยลีลาการกระแทกครกของน้องเขาเนี่ยนะคะและนั่นก็เลยเป็นจุดขายที่ทำให้ใครไปใครมาต่างแวะเวียนอุดหนุนตลอดนะคะเอาถามที่มาหน่อยน้องตาลอยู่ดีมาขายส้มตำได้อย่างไรเธอเล่าให้ฟังนะคะว่ารับจ้างเป็นแดนเซอร์อยู่วงดนตรีหมอลำชื่อดังคณะระเบียบวาทศิลป์งานและช่วงนี้โควิดนะคะต้องหยุดงานไปไม่มีรายได้เมื่อก่อนเนี่ยเธอขายพิซซ่าเวียดนามอ๋อขายดีนะคะแต่เธอบอกว่ารู้แล้วจิตสำนึกมันสะท้อนแล้วว่าตัวตนที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่จะมานั่งทำพิซซ่าแต่งตัวหล่อๆเป็นผู้ชายได้ยังไงไปนอนฝัน ฝันคืนหนึ่งตื่นขึ้นมาอยากเป็นแม่ค้าส้มตำเลยแบบนั้นนะคะก็เลยเกิดร้านนี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็ขายในราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไปไปอุดหนุนที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะเอาปิดท้ายเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยนะนอกจากตำส้มตำขายเก่งแล้วร้องเพลงเก่งด้วย
เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน คนเลือกเข้ามาทำงาน รับราชการ ด้วยความจริงใจ ดูแลพี่น้อง ลืมแล้วค่ะ จำได้แค่นี้ค่ะ
หมายถึงลืมเนื้อหรือลืมที่เขาสั่ง
ลืมทั้งสองอย่างเลยค่ะ
เอาลูกสาวลูกสาวร้องเพลงเสียงแมนไปนะลูกนะนี่เป็นความหลากหลายทางเพศคุณผู้ชมเห็นไหมหลากหลายทำได้หมดจะเพศหญิงเพศชายนะใส่ลีลาใส่ท่าทางไปหน่อยนะคะแล้วนี่ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอร่อยสูตรเด็ดกินเสร็จส่งโรงพยาบาลเออหยอกหยอกหยอกนะคะ